กุนซือลูกยางโครเอเชียหลังแพ้ไทย เรียกได้ว่าแฟนๆกีฬาต่างก็ลุ้นกันทุกตัวโก่งเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อวันที่ 29 กันยายน ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซต 25-18 25-13 25-21 ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2022 รอบแรก กลุ่ม B นัดที่ 3 ที่เอโคอารีนาเมืองกระดัง ประเทศโปแลนด์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทั้งนี้หลังจบเกมมีการเปิดเผยภาพสุดประทับใจเมื่อเฟอร์ฮัด อักบัต หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติโครเอเชีย ได้เข้ามาจับมือกับบรรดาสตาฟโค้ชทีมชาติไทย และยังยกนิ้วโป้งชื่นชมผลงานของทีมนักตกลูกยางสาวไทยอีกด้วย และเมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป อักบัตก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก จากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปจะพบกับเกาหลีใต้ในวันพฤหัสบดีที่ 29 นี้